อันนี้ต้องเอามาแก้หน่อย ต้องร้องเพลงของพระพุทธเจ้า นี้ ไม่รู้พอ
ค่ะกราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะดิฉันนางสาวภาวิณี หน่อแก้วจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเพชรค่ะซึ่งแน่นอนนะคะเพื่อนๆทุกคนก็คงจะรู้จักนะคะเพราะว่าเพชรถือว่าเป็นอัญมณีที่มีค่านะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่จะได้มาครอบครองนั้นจะต้องเป็นเศรษฐีหรือว่าชนผู้วงเท่านั้นนะคะเพราะว่าเพชรเป็นสิ่งที่หายากแล้วก็มีราคาแพงมากค่ะ ต่อไปนะคะอยากจะพูดถึงเรื่องการกำเนิดเพชรค่ะว่ากว่าจะได้เพชรแต่ละเม็ดนั้นเนี่ยต้องผ่านกระบวนการทางธรรมชาติอย่างไรบ้างนะคะโดยเพชรจะเกิดภายใต้เปลือกโลกใกล้กับบริเวณที่เป็นจุดหลอมเหลวนะคะซึ่งก็คือระดับชั้นเมนเทิลค่ะระดับชั้นเมนเทิลก็คือระดับชั้นที่อยู่สองบนสูงสุดของโลกนะคะ และเพชรจะถูกทับถมจากชั้นดินและหินเป็นระยะเป็นยาวนานถึง 120 กิโลเมตรค่ะได้รับความร้อนมากกว่า 5,000 องศาฟาเรนไฮต์ได้รับความกดดันมากกว่า 1 ล้าน ตารางนิ้วต่อตารางนิ้วค่ะ เป็นระยะเวลายาวนานนะคะซึ่งสิ่งนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่กดทับทำให้เพชรเนี่ยกลายเป็นแร่ธาตุที่มีความแข็งมากค่ะแข็งถึงขนาดว่าคนเราเนี่ยใช้เพชรในการตีหัวในการขุดเจาะน้ำมันนะคะซึ่งไม่มีสิ่งไหนที่จะแข็งเพียงพอที่จะสามารถขุดเจาะน้ำมันได้เท่ากับเพชรค่ะ ต่อไปนะคะก็คือพูดถึงเรื่องการกว่าที่เพชรจะขึ้นจาก ชั้นใต้ดินขึ้นสู่ผิวเปลือกโลกนะคะจะต้อง ใช้ระยะเวลายาวนานถึงพันล้านปีค่ะโดยจะขึ้นมากับลาวาที่เกิดจากภูเขาไฟค่ะ โดยในทางชีวเคมีนะคะเพชรจะมีคุณสมบัติที่เปรียบเทียบเหมือนกับถ่านหินหรือว่าแกรไฟต์ที่ใช้ในการทำไส้ดินเผานะคะแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเพชรจะได้รับความร้อนแล้วก็ความกดดันมากกว่าถ่านหินแกรไฟต์นะคะจนเป็นแรงบีบอัดทำให้เพชรเนี่ยกลายเป็นแร่ธาตุที่มีความแข็งแล้วก็มีความสวยงามมากกว่าถ่านหินแกรไฟต์ค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนกับชีวิตของคนเรานะคะ คนเราถ้าจะเปรียบเทียบกับเพชรหรือว่าถ่านหินนะคะเพชรหรือถ่านหินเปรียบกับเป็นเสมือนกับชีวิตคนเราแล้วก็ความร้อนหรือว่าความกดดันต่างๆเปรียบเสมือนกับปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของคนเรานะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีความอดทนไม่มีความพยายามที่จะต่อสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะทำให้เราไม่มีความแข็งแกร่งเป็นเพียงแค่ถ่านหินแกรไฟต์ที่ใช้ในการจุดไฟหรือทำไส้ดินเผาเท่านั้นแต่ถ้าเรามีความแข็งแกร่งมีความอดทนที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะซึ่งแน่นอนว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะเราต้องพบเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆค่ะ ถ้าเรามีความอดทนนะคะเราก็จะผ่านพ้นกับปัญหาแล้วก็มีความแข็งแกร่งมีค่าเหมือนกับเพชรยากที่จะไม่มีสิ่งใดมาหลอมละลายได้ค่ะเหมือนกับ ท่านผู้นี้ค่ะท่านทั้งสองนะคะซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาเอกของโลกค่ะที่กว่าจะผ่านจุดที่จะสูงสุดของบุคคลได้นะคะเขาก็ ผ่านอะไรกันมาบ้างค่ะ ค่ะ
ชื่ออะไรนะเรา
ภาวิณีค่ะ
มา
ภาวิณีค่ะ